พี่น้องใบหยังพี่น้อง ผู้ใดรู้เม้นไว้ใต้คลิปนะครับ เป็นเรื่องง่ายๆ สมุนไพรไกลตัวนะครับนี่ เวลาเราเฮ็ดแล้วมันจะเป็นวุ้นนะครับ นี่ก็คือยายหนูนะครับกำลังจะ ทำนะครับ วิธีการทำเมนูเห็ดตาโล่ ที่เราไปเก็บมานะครับ นี่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังกิน นะครับ จะมีอันนี้เป็นส่วนประกอบนะครับ เป็นอุปกรณ์เป็นวัตถุดิบ นี่ก็คือ ปลานะครับเราต้องต้มนะครับ นี่ฮะต้องใบเนื้อมันออกมานะครับ นะครับเราจังมาเบิ่งนะครับ จังมาเบิ่ง นี่ก็หอมนะครับ ในอุปกรณ์นะครับ ที่เราจะเฮ็ดหอมนะครับ เก็บมาแช่น้ำไว้ นี่ก็คือถั่วนะครับถั่วฝักยาว อุปกรณ์นะครับในการทำ เมนู ป่นเห็ดตาโล่นะครับเห็ดตาโล่ก็เอาออกมาแล้วพี่น้อง รอเบิ่งนะครับ นี่คือเห็ดตาโล่นะครับ นี่พี่น้องนี่ที่เราไปเก็บกันนะครับ เก็บกับยายหนูมานี่เราสิเฮ็ดนะครับ เราจึงรอเบิ่งนะครับเนาะว่าเพิ่น สิเฮ็ดหยังกินนะครับเฮ็ดแบบใดนะครับ แล้วก็ใบปลานะครับ ใบปลาใจเย็นๆก้างมันหลายนะครับ ใบปลา ก้างมันหลายนะครับ ใบเพื่อเราจะมาตำป่นนะครับ เป็นน้ำพริกนะครับ เราก็จะ ผสมกันจั่งใดนะครับ มันจึง จะเป็นเมนูเด็ดนะครับ เมนูเห็ดตาโล่นะครับ รอชมครับ